อะไรก็ฉุดไม่อยู่เพื่อนน้ำป่าไหลหลากน้ำมาแล้วนะ เป็นภาพประวัติศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะ ที่ป้าแบบไม่เจอมานานมากนะคะ อันนี้คือ น้ำลำห้วยนะคะ บ้านป่าแดง อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย พอดีพี่ชายเก็บภาพมาให้ดูนะคะ ว่าโอ้โหน้ำบ้านเรานะมาแบบนี้อีกแล้วนะ หลังจากที่ไม่เห็นมา ยี่สิบ ปีนะคะ ดีนะที่เรามีถนนคอนกรีตกั้นมวลน้ำไว้อยู่นะเพื่อน อันนี้คือลำห้วยนะคะ ลำห้วยอยู่ข้างบ้านเลยนะ แล้วที่สำคัญก็คือ เมื่อย้อนไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะ ที่เรายังไม่มีสะพานคอนกรีตที่แน่นหนาขนาดนี้นะ ไม่เหลือค่ะ โดนตัดขาดนะคะ อันนี้คือซอยข้างบ้านนะคะเพื่อน แล้วลำน้ำห้วยนะคะ มีมาคู่บ้านคู่เมืองบ้านป่าแดงมาสมัยตั้งแต่ป้าเกิดแล้วนะคะ ดูความแรงของน้ำนะ แรงมากๆ แล้วเมื่อ ตอนเนี้ย อันนี้นะคะ ภาพนี้นะเพื่อนเมื่อก่อนนะคะ มันจะเป็นวังนะคะ ข้างบ้าน ข้างบ้านเนี่ยมันจะเป็นเวิ้งเลย ก็คือน้ำที่ไหลมาจากป่าดอยนะคะ มันจะมาพักตรงข้างบ้านป้านี่เลยนะ เขาเรียกว่าวังนะคะ วังเป๋ยนะคะ อันนี้มีชื่อวังด้วยนะ เออ ป้าเป็นคนข้างวังนะคะ <laughs> มันเป็น อ่า เขาเรียกว่ามันเป็นเวิ้งน้ำที่ให้เด็กๆมาเล่นน้ำตรงนี้ได้นะคะ ก็คือเป็นที่พักน้ำนะคะ ที่เขาไหลมาจากยอดดอยนะ แต่พอดูสิคะ พอน้ำป่ามานะ มันจะทำให้ตรงเนี้ยแรงมากๆเลยเห็นไหมเพื่อน เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนะ ไม่มีสะพานคอนกรีตนะคะ สะพาน ธรรมดานี่คือไม่เหลือนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณงบประมาณด้วยนะคะ
วันลูกเกด
งบประมาณรัฐบาลเนาะ
หลักทุกคน
ดูสิ แรงมากๆนะคะ และบ้านฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งเขาจะ โดนน้ำกินเวิ้งเข้าไปในบ้านเขานะคะ แล้วขอบคุณด้วย ขอบคุณรัฐบาลถนนคอนกรีตด้วยนะคะ
นี่แต่น้ำตกส่วนตัว
ที่ดูสิว่าจนน้ำฝนล้นแท้งอ่ะเพื่อน เนี่ย ล้นแท้งแล้วนะ ฝนซึมมาทั้งคืนแล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะ น้ำที่สะสมอยู่บนยอดดอยเขาก็ไม่มีอะไรฉุดเขาอยู่นะ เขาก็มาเลยนะคะ
เต้านอยายหวิ
อันนี้คือกอไผ่ของพี่สะใภ้นะ
จะเปิ้งแลบ่เปิ้งแล
คงจะไม่เหลือนะไม่รู้จะเหลือไหมนะคะ ไม่รู้ว่าจะพา
นอแต่หายหมดแล้ว
น้ำจะพาไปด้วยไหมนะ เพราะน้ำมันแรงมากๆกันเพื่อน ย้อนไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะคะ ไม่มีถนนคอนกรีตน่ะ น้ำป่าที่เราเห็นน่ะ คือแบบว่าเข้ามาในบ้านเลยนะ และที่ดินพ่อกับแม่ที่สะสมมาเนี่ยแหว่งไปเยอะมากนะ <laughs> ดูสิ อุ้ย มัน มันเป็นความตื่นเต้นเนาะ มันไม่ใช่ดีใจที่น้ำมานะเพื่อน แต่เราไม่เห็นภาพนี้นานแล้วนะคะ แล้วเวลาน้ำป่ามาเนี่ย เขาก็จะพาท่อนซุงท่อนไม้นะคะ ที่ อ่า อาจจะล้ม อาจจะ อ่า แห้ง หรือว่าอาจจะ ดึงลากถอนโคนมานะคะ ก็ไหลมากับเขาด้วยนะคะ โอ้โห แบบพอเรา เราดูอย่างนี้นะ เพื่อนๆ ความน่ากลัวของน้ำเนี่ยจะบอกให้ว่า มันรุนแรงมากๆเลย บางทีเขาก็ลากต้นไม้มาทั้งรากเลยนะ ไหลลงมานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ บอกได้เลยว่าร่องรอยความเสียหายนี่เยอะมากนะคะ น้ำดีนะที่มีแผ่นคอนกรีตกั้นไว้ให้นะคะ มันก็เลยไม่เข้าบ้านนะคะ มันเหมือนกับเป็นฝายกั้นไว้ให้นะคะ เพื่อนลดแรงกระแทกของน้ำที่ไหลมาจากยอดดอยนะคะ ดูความแรงของมันนะคะ อันนี้คือตรงบริเวณตรงหน้าบ้านของป้าพอดีนะคะ บ้านที่เชียงรายนะคะ ดูสิ มันจะเป็นโค้งรับน้ำตรงนี้พอดีเลยนะ เมื่อก่อนก็มีอ่าต้น พุทราอยู่ด้วยนะคะ ก็ในหมู่บ้านนี้ก็จะรู้ว่าหน้าบ้านป้ามีต้นพุทราแล้วก็ อร่อยมากๆนะคะ ตอนนี้หายไปแล้วเนาะ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ แต่ล่าสุด ยี่สิบ ปีที่แล้วมันก็มาแรงแบบนี้ค่ะ แต่มันไม่มานานแล้ว อันนี้คือการสะสมของมวลน้ำนะคะ การสะสมของมวลน้ำ น้ำฝนนะคะ ที่อยู่บนยอดเขาค่ะ แล้วก็ มัน มันอั้นไม่อยู่แล้วนะ จริงๆเรามีฝาย มี มีฝายกั้นน้ำนะคะ อยู่ที่ต้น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 น้ำนะ ที่ยอดดอยนะ แต่คงรับไม่ไหวอะค่ะ น่าจะพังแล้วนะคะ ถ้าน้ำมาขนาดนี้ค่ะเพื่อน ก็ขอบคุณในการรับชมวิดีโอนะคะ อันนี้ป้าเอา ภาพเอาคลิปมาฝากนะคะ อันนี้เป็นความตื่นเต้นด้วย แล้วก็ เป็นความน่ากลัวด้วยนะคะ